เปิดปากแล้วมาตอบ
ครับ ขาให้ไหมก็ได้
อย่างน้อยอย่าง
ใกล้
ไม่ตัวเจียว
เอาแม่กินเจียวลูกก็จะกินต้มไก่ตัว
โอ้
เข้าใจไปบัด
เอาใจ หมูยินสัตว์แล้ว
ไอ้วงลงไปจอดข้างหลัง
ครับมาด้วยกัน1 2 3 4มา
ใช่ฝนสั่งเข้ามาเขาก็เอาขึ้น
ยังคง
ประวัติว่า300ดอกนะเฮ้ยช่างพงไหวตัวท่านหลอกมันแล้วก็ไหวตัว
ไหมตัวนั้นเอาลงไปรอดคนไปย่าน
ฝนตกอยู่แม่ฝนตกบ่ฝนตกบ่
ฝนตกทางนี้
มีแต่หนาวเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
ก็หนาวใช่หนาว
มาแล้วคน
รอดคนรอด
ไม่โดน
ปีแป๊บนึงนะครับผม ใช้มาเป่ามา
นี่นะคะรถลุงพลก็ไม่โดนโบกนะคะ
รอดไม่ได้ เอากันรอดแล้วนะ
หลวงพ่อรวยหลวงพ่อรวย
เขาโบกเขาได้เลยมัน
จะเอ็มโดนโบกไหม
คนแรกเลย
คนแรกเลยล่ะ
แล้วจำพงไหน
น้ำหลัง บัสบอก
เฮ้ยแต่รถลุงไม่โดนดิ
ไม่โชว์ สวัสดีครับหัวหน้า
ใช่มันจอดถามมาเป็นสาย
โอ้ผมคอยโบกเลย โบกขั้นแรกโบกพ่อ ไอ้คนที่สองก็โบกอีก
เขาเลี้ยงกันมาหากันนั่น
บางสามแยกก็เชิญครับเชิญครับของไม่มา จกบัตรออกมา
จิมโดนโบกนะคะ
ลุงครับไปเลย
หนึ่งหนึ่งนะเขาเห็นป้ายมันต่างจังหวัดด้วยเขาจะโบกตำรวจอุดรอ่ะ
ไม่เสียไม่เสีย
ไม่ได้เสียลุงเขาถามมาไปไหน
เขาอยากถามหาทีมงานนี่มีเส้นสายไหม
แต่ของผมมัน ภาษีมันขาดไง
ที่ไหนไปเจอที่ไหน
ซ้ำนี่เนาะ
เลยหนองหานมา
เขาต้องไปให้ดูอยู่ว่ามันมี
สวัสดีครับ
ด่าน
พูดด้วยจ้ะ
พูดมันเสียใจอยู่ผู้สาม
ทักทายจะย้อยนะครับ
ใจเย็นนี่ยังไงก็รอด
กับข้าวเป็นบอก
แม่นครับแม่นเอาไปใส่
มีสินไงเนาะ
เดี๋ยวจัดกับข้าวให้ลุงกินก่อนเด้อพี่น้อง
ไม่ใช่บันได
นึกว่าจะเอาของลงก่อน
เห็นนานนี่
ผู้ชายเอาของลงผู้หญิงจัดกับข้าวเนาะ
ได้กับข้าวครับ
ทำกับข้าว
พี่เจน
นี่ครับนี่นี่
ช่วยกันลุงยังไม่ได้กินข้าวเลย
มาก็กินข้าวเลย
เศร้าว่าได้กิน
ข้าวเศร้าเลย
ป้าเดี๋ยวจะจัดข้าวแล้ว
ยังจังมาหากินน้ำทาง
พี่เจนให้พี่แดงถ่ายคลิปให้
มากินทีละเนาะเข่าไร้สอบเลย
หลายโพดเขาแต่ว่ามันมีแนวกลับ
โทษเด้อ ตากล้องไทยขอโทษ
นะพี่แอนพี่แอนโน่นนะ
กินตรงนี้นะ
ก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวคืนนี้จะกางเต็นท์ให้ลุง
บอกไม่แล้วจะกินตรงไหนกินข้างในบ้านบอกหรือจะกินตรงนี้
กินแล้วครับเดี๋ยว
ไม่จะกินตรงนี้จะเคลียร์แล้ว
ปัดกวาดปัดกวาดให้เรียบร้อยเอาผ้าใบนี้ออกกันนะครับผมเอาใบตะปูกางเต็นท์ให้ลุงหมดแล้ว
ลุงเจน
มาถึงก็เข้าไปดูงานเลยนะครับพี่น้องเอาเข้าบ้านเลยครับ
อันนี้เนาะ
เจ้าเลือออกมาอย่างเมีย
อ๋อค่ะ
อยู่ต่อ ไอ้เดี๋ยวนั้นเป็นเต็นท์ที่เป็นเต็นท์เดี๋ยวกลางตรงนี้
ไม่
เคลียร์สถานที่
เอาอันนี้ไปเลย น่าจะไม่สบาย เดี๋ยวกัปตันก็เยี่ยมดีกัปตันอาจจะตามมาทีหลังนะครับจาก
กัปตันไม่สบาย
กัปตันไม่สบาย
จามจาม เจมจามอยู่ฝั่งนู้น โทษเด้อโทษเด้อ
ไม่เป็นไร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 
นู้น
ไม่เป็นไรทำงานผมเข้าใจเอาเลย
ก็เหลืออีกหนึ่งคันนะครับคัน พี่ชัยเนาะเดี๋ยวเราจะถามนะว่าโดนไหม มาในคัน5 คันโดนไหม
อ๋อน้ำมีดมาผ่าแตงโมหน่อยเด้อ
จนที่สุดในโลก
ไปซื้ออะไรมาให้
ที่เอาทับปูออกนะครับผม
เออเอาเออลืม
เพราะว่าเดี๋ยวจะปูล่องเต้นมาแรงนะ เดี๋ยวกลับเต้นมาเหลือลูกมาแรง
นอน
ต้องกวาดก่อน
เดี๋ยวก่อนจะรอด
กวาดก่อน
เซ็ตถอย เออ ถูกต้องถูกต้องที่สุด
เดี๋ยวกวาดก่อน แม่โทษเด้อแม่
นี่นะคะเดี๋ยวเราไปช่วยจัดอาหารนะคะ คุณเซเว่นสวัสดีค่ะ คุณออโต้สวัสดีนะคะ หัวใจพลังบวกค่ะ
เดี๋ยว ไม่ใช่แบตเตอรี่ผมหมด แบตเตอรี่ไลฟ์สด
นี่ก็ประมาณนี้
เดี๋ยวผมเอาแบตเตอรี่ไลฟ์สดก่อน
ขอบคุณ500ท่านครับ โอ้โหสัก81 นาที
เดี๋ยวผมไป เอาแบตเตอรี่แป๊บเดียวนะเหลือ 6% นะ
เดี๋ยวเรา ไม่เตรียมกับข้าวกับน้ำกัน
เข่ามัน
แม่กินข้าวไป แม่กินกับหยัง
กับแจ่วกับปิ้งไก่
อันเข่าคนหนึ่งไปหละคนเดินหนึ่งเพื่อป่ะแม่
หนึ่งอยู่
เข่าป่ะ
คนก็เขา
เดี๋ยวนะคะ FC เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอตั้ง
ไปหนึ่งเข่าคนละคนมาเข่าไปอยู่ดิ
นึ่งข้าวก่อนบอกพี่แอนอย่าเพิ่งแกะนึ่งข้าวก่อนนึ่งข้าวก่อน
เอานึ่งข้าวก่อนบอก
ค่ะ
เอาเขาหลายอยู่ดิล่ะ
เข่าหลายอยู่บ่โอ้ยเข่าหลายเขาจะก็มาหลายแม่
เพราะว่าหนูก็เอามาแค่กระติบเดียวเองเดี๋ยวไม่พอ
แป๊บนึง
เดี๋ยวมันถึงพ่อมันกิน เขามาเขาตะเสาแล้วมาเขาตะเสา
มาแต่เช้าแล้วแม่นบ่
เดี๋ยวไปเอาอันขนมเส้นมาอีกกัน
จ้าจ้าเดี๋ยวไปหนึ่งข้าวแป๊บเดียวดังไฟแป๊บเดียว
ยังบ่เที่ยงดอก
แล้วไฟน่ะจะใส่ถ่านแล้วก็ทางขึ้นเลย
ค่ะเดี๋ยวแป๊บเดียวเนาะเดี๋ยวนะคะ FC มันคือหมุนอันยากแค่นี้
แม่กินเอาเด้อบ่เห็น
จ้าแม่จ้าแม่นั่งอยู่ซื่อๆย่านล่ม ฝากหน่อยเด้ออันนี้
ชิดในถังมีน้ำแข็งบ่ ชิด ชิด ในถังมีน้ำแข็งบ่จ้า เดี๋ยวเขาหนึ่งไฟก่อน นึ่งข้าว
คุณสีไพรเป็นกำลังใจให้ค่ะ พี่สีไพรขอบคุณค่ะ
ผู้หญิงต้องเตรียมกับข้าวผู้ชายต้องดู จ้า ดีใจเห็นยายย้อยมีความสุขนะคะจ้าจ้าจ้าตอนนี้ก็คือ แม่มาต่อยกำลังไปดังไฟเนาะนึ่งข้าวเหนียวค่ะ นะคะก็คลิปนี้ฝากลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ก็คงไม่ใช่นะฮะส่วนใหญ่ก็ริมๆนี่นะมากางเต็นท์ไม่งั้นก็นู่นนะทาง
ไปดังไฟก่อนก็นึ่งข้าว นี่ไงแม่
โอ้ยภูมิใจ
แม่เป็นไง เห็นไหมจำลูกบ่ได้ จำลูกสาวบ่ได้
ไม่จำแล้วหรอก
จำสิ โอ้บ่ได้ เออรองเท้าหนูอยู่ใส่
ไปแล้วไปซื้ออะไรก็ไม่รู้นะครับ
ลูกกับไผ่
นะคะเดี๋ยวเราไปนึ่งข้าวก่อนนะคะ
แม่เอากระเป๋าก่อน
โอ้คนเขาเชิญขึ้นไปเลยเนาะ
บันดี
น้องก้อนน้องก้อนน้องก้อนความ
ดี
จ้าจ้าความลงเลยลูก
หาทางเจอแล้ว ลุงหาเจอแล้ว
ว่าอยู่ว่าผ่าขอยไปใส่มีดขอยไปใส่เจ๊ เห็นแล้วบัดนี้ เบิ่งรูปหวดน่ะมาลองเบิ่ง โอเคตัวนี้ล่ะ เอาอันช้อนขวดขวดเอา ฮะ
ว่าให้เจ้าเข่ากินสักก้อน
เออกินข้าวเที่ยงค่ะก่อน
ข้าวเศร้าได้ไหมข้าวเที่ยง
ไม่มันเที่ยงก็กินข้าวเที่ยงหมดแล้วเนาะ คือเพิ่นว่าเพิ่นมาไว้อยู่เด้ แม่หาให้ก่อน
โอ้ยชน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 
แม่ มาเขาไว้ใส่
บ่าวต้นกำลังมาโอ้
ไปใส่แล้วบัดนี้
เดี๋ยวนะกำลังทำขากล้องก่อนเด้อ
บอคิดว่ามาไว้อยู่ พี่บอกว่ามาอยู่เด้ คิดเกิดที่นี่บัดนี้ เขา
นั่นเรามาไว้จะไหนเหือดมา ไอ้เก้า เอา
เห็นคิดบ่หนักเปล่า
บ่ครับ
เอาแล้วบัดนี้ คิดเกิดว่ามาเขาแม่เกิดว่าบ่ได้มา
จะกลับไปเสือละ
คิดไปซื้อของ ค่ะคิดมาก่อน
เธอลุงเด้โทรหา ป้ามีเบอร์พี่ชิดอยู่เอาเบอร์กับเรา
เดี๋ยวแม่ไปของพี่เพื่อนนะ มันไม่พอแล้วพี่เพื่อน
ตอนนี้หาข้าวไม่เจอนะทุกคน
เอาก่อนเอากระมังใส่น้ำมาโลดลูกมาไว้ยังไงก็ได้มาอยู่แล้ว
เอาพี่เครื่องอันนี้มันข้าวเหนียวหรือข้าวสวย
จ้า
ดูให้หนูหน่อย
อะไรนะ
มาดูให้หนูหน่อยอันไหนข้าวเหนียวอันไหนข้าวสวย
ไหน
มันเปิดฝาทั้งสองอัน ของหมาอันไหน อันไหนข้าวเหนียว
แม่มาตอย แม่มาตอยมาดูข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าอ่ะ
ข้าวเหนียวเม็ดคุณข้าวเจ้าเม็ดใส
มันซ้ำกันเลยไหม
มันคล้ายๆกันน่ะ
คิดกินข้าวเหนียวอยู่อ๋อคิดเพิ่นเป็นคนกินข้าวเหนียว เขาไม่
ข้าวเหนียวมาอันนี้
มาก็ขอบคุณมีเป็นพระลูกมัน มีส่งไหมนี่ข้าวเหนียวแน่นอนนะ เอาที่เรามั่นใจ
เอาเย็นมาเนาะ แล้วก็เอา
ข้าวต้องได้มาสองประมั่งเลยเพราะว่าตอนแรก ถ้านั้นก็กินข้าวที่นี่แล้วก็เดี๋ยวนึ่งใหม่นะ เดี๋ยวนุโทรหาชิดอยู่ แล้วก็แช่เผื่อไว้เลยเนาะพี่เฟื่องเนาะ
แช่เผื่อไว้รอบเย็น
ก็ยังไงก็ให้คนที่เขาจะทำงานนะกินก่อนนะ
ใช่
เพราะว่ามีข้าวสองกะทิ
ให้ ช่างอ่ะกินก่อน
ใช่ใช่
พวกเรากินตามหลังก็ได้
แช่ข้าวกันก่อนนะคะ
ว่าไม่ได้มาหอด ป้าไม่ได้มาบ่
ป้าไม่ได้มา
เอาแม่เห็นป้าขึ้นรถไหม
ป้าลงแล้ว
บอก
ขึ้นแล้วก็ลง
แม่นะรู้สึกว่าเห็นป้าขึ้นรถแม่ก็เลยมั่นใจว่าป้ามา
ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ตอนนี้เราก็มานึ่งข้าวก่อนนะคะ ก่อนที่จะทานข้าวเที่ยงก็เดี๋ยวให้ช่างได้ทานก่อนเนาะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
พี่ชายตำรวจเรียกพ่อมาต่อยไหม
พี่ชัยมาถึงแล้วนะคะ
ผมไปคือบ่โดนว่ะบ่โดนนะครับ คือโบกทุกคันแต่บ่โดน